คุณลูกค้ามาอุดหนุนนะคะ นี่เลยนี่เลย นี่ของแจกฟรีจ้าชิมได้เลยนะคะ นี่ ชิมก่อนเลยจะได้รู้อร่อยไม่อร่อยของแถมนะจ๊ะของแถมเฮ้ยเอาหมดกล่องเลยเหรอ
อร่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ของแถมสำหรับลูกค้านะคะ นี่ลูกค้าน่ารักค่ะ อุดหนุนไหมคะวันนี้
อุดหนุนค่ะ
ค่ะ เอาเลยเลยชิมก่อนชิมก่อนลูก <laughs> อันนี้ขอบคุณน้องบัวนะคะ ฝากพี่จันตาไปให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะอ่ะของแถมค่ะลูกค้าค่ะนี่
ต้อง
อร่อยค่ะ อ่า ของแถมค่ะพี่รักค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยครับ
ดีมออร่อยนะคะ
ยิ่งเล่นยิ่งเรียนรู้ยิ่งดี
นี่พรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว ขอบคุณนะคะพี่จอน
จ้า
อร่อยเปล่า
อร่อยจ้า
อุดหนุนไหมคะ
ค่ะ เอาสักหกแพ็คก็แล้วกัน
อ่าหกแพ็คนะคะ เดี๋ยวมีของแถมจ้า นี่ เปิดเลยเปิดเลยน้องน้อยนี่
แปดแพ็คสิ มันถึงจะได้แถมแพ็คเล็กแถมงบงบของแถมนะคะตอนนี้
<laughs> โอเค โอเค มา แม่ขาเป็นไงบ้างดีหมอ
อร่อย
อร่อยเหรอ
อืม
นี่เขาแจกฟรีนะคะสำหรับลูกค้าที่มาซื้อดีมอนะคะ แจกฟรีเลยจ้า <laughs> อร่อยเหรอ
อร่อยจริงๆ
เออ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนค่ะ